จริงมึงควรที่จะต้องตอบโต้กลับได้แล้ว เพราะอะไร ขาขาด อีกแล้ว อีกรายหนึ่งรายที่7มันเป็นความชอบธรรมอยู่แล้วพวกมึงเองกูว่าพวกมึงรู้ ว่าทุกอย่างนี้มันเป็นกลเกมของไอ้ฮุนเซนเท่านั้น การที่ว่ามันเนี่ยตั้งใจจะวางระเบิดเนี่ย ตอนเนี้ยมันไม่ได้หวังอะไร มันหวังแค่จะเบี่ยงประเด็น เรื่องอะไรเรื่องปราบสแกมเมอร์ มันกำลังหาเรื่องอื่นมาแทรก เพื่อที่จะให้ข่าวเรื่องสแกมเมอร์มันลดลงเพราะมันเป็นบ่อเงินบ่อทองของประเทศมัน และเป็นบ่อเงินบ่อทองของมัน พอมีการจัดการเรื่องสแกมเมอร์เอาจริงเอาจัง มันก็เบี่ยงประเด็น ด้วยการที่มึงไม่เห็นคุณค่าของชีวิตของคนไทยมึงตั้งใจวางระเบิดใส่ทหารไทยให้ประเด็นมัน หันเหมาทางเรื่องระเบิด เรื่องชายแดน ก็เหมือนตอนที่มัน อยากจะทวนฐานอำนาจของมันเอาไว้ คะแนนนิยมของมันเริ่มหมดไปมันก็หาเรื่อง ที่จะเรียกคะแนนตัวของตัวเองกลับมาจากประชาชนของมันด้วยการยิงใส่ประชาชนคนไทยยิงใส่ประเทศไทย มันแค่ต้องการแค่จะเอาคะแนนนิยมกลับมาแค่นั้นเองแต่มัน เลือกที่จะยิงใส่ประชาชนคนไทย โดยเจตนาบริสุทธิ์ใจและ นายกเรา รัฐบาลเราไม่มีหน้าไหนที่กล้าไปเรียกร้องความยุติธรรมกลับมาเลยสักตัว และนี่ก็เป็นกลเกมของมันเพื่อที่จะเบี่ยงประเด็นเรื่องปราบสแกมเมอร์ ก็ วางระเบิดใส่ทหารไทย และผมเชื่อโดยสนิทใจเลยว่าไอ้พวกใหญ่ๆโตๆบ้านเรามันต้องรู้ ว่านี่มันเป็นแค่กลเกมของไอ้ฮุนเซนเท่านั้น มันต้องเบี่ยงประเด็นออกเพราะอะไรมันคือบ่อเงินบ่อทองของมันในพวกสแกมเมอร์เนี่ย ถ้าเราปราบหมด มันก็เจ๊ง ประชาชนมันก็ จับไตมันได้ มันถึงเลือกที่จะ วางระเบิดใส่ทหารเรา เพราะมันรู้ว่ายังไง รัฐบาลไทยก็ไม่มีหน้าไหนกล้าไปต่อรองกับมัน เพราะทุกวันเนี้ย ไม่ว่าอะไรก็ดูเหมือนปกป้องเขาไปหมด ไม่ว่าจากการพูดการกระทำประท้วง มึงเคยคิดที่จะประณามมันบ้างไหม เหมือนกับที่มัน ประณามเราเหมือนที่มันใส่ร้ายเราอ่ะมึงเคยคิดจะประณามเอาความจริงไปพูดมั้งไหมเอาความจริงที่มันเป็นอยู่ทุกวันเนี้ยมึงยื่นไปเลยไอ้พวกตัวกลางเนี่ย ไอ้พวกไอ้อับราฮิมหาเหวอะไรนั่นไอ้พวกไอ้ทรัมป์เนี่ย ที่มันอยากได้หน้าได้ตาด้วยสันติภาพเนี่ย จีนเนี่ย มึง ยื่นไปที่หนังสือมึงส่งหนังสือไปเลย บอกเขาไปเลยว่าเนี่ย กัมพูชามีเจตนาที่จะตบหน้าทรัมป์จะตบหน้าไอ้อับราฮิมนะที่มันทำแบบนี้ คุณต้องมีมาตรการอะไรสักอย่าง หรือไม่ถ้าเป็นแบบนี้ ผมต้องจัดการขั้นเด็ดขาด ผมต้องตอบโต้แล้วนะมึงต้องพูดแบบนี้ให้เขารู้เพื่อจะมีหลักฐานในยืนยันกับเขาเวลาที่เพื่อมันจะเป็นความชอบธรรมให้กับกองทัพ ที่เขาจะปกป้องทหารของเขาถ้าพวกมึงไม่มีปัญญาจะปกป้อง มันเป็นกลเกมของมัน แต่มันใช้ ชีวิตของคนไทย ประคองอำนาจของมันประคองเงินของมันประคองธุรกิจของมัน ประคองผลประโยชน์ของมัน คนทั้งโลกเขาก็รู้ แล้วพวกมึงจะไม่รู้ได้ไง แล้วแบบนี้ละมึงยังจะกอดเอาไอ้สันติภาพมึงไว้อีกเหรอ มันไม่เคยเห็น คุณค่ามันเห็นชีวิตของคนไทยเป็นของเล่นเพราะพวกมึงไม่มีน้ำยาที่จะไปเรียกร้องอะไรกับเขา มันรู้ไงมันรู้ว่าพวกมึงไม่มีปัญญาไปต่อรองอะไรกับมันหรอก แค่มันขู่พวกมึงก็หดกันหมดแล้ว แทบจะกราบตีนเขาเลยมั้ง ทำไมมันไม่ใช่ไอ้คนที่ต้องตายเนี่ย คนที่ขาขาดมันไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่พวกมึงเหรอมันไม่ใช่ญาติพี่น้องพวกมึงใช่ไหมไม่ใช่ลูกหลานพวกมึงใช่ไหม พวกมึงถึงไม่ต้องแคร์ใช้แต่การทูตเพราะมึงไม่ต้องสูญเสียนี่มึงเคยถามใจคนพ่อแม่ทหารที่เขาต้องเสียชีวิตไหมเคยไปถามใจพ่อแม่เด็กที่มันเสียที่ต้องตายในเซเว่นไหม เปล่าเลยมึงจะไปทำอะไรมึงก็ทำกัน รัฐบาลกูไม่มีหรอก การที่จะไปชนด้วยตัวเองไม่มีทางแม้แต่ MOU ยกเลิก MOU โยนภาระให้ประชาชนตัดสินใจแต่มึงแอบไปเซ็น ไอ้เรื่องแร่ rare earth โดยที่ไม่ปรึกษาประชาชน แบบนี้โยนขี้ไปให้กองทัพ เพื่อจะเอาคะแนนเสียงตัวเองว่าสนับสนุนกองทัพเพราะกองทัพมีแสงมีกระแสอยู่ แต่เอาจริงๆแล้วมึงก็รู้อำนาจตัดสินใจถ้าพวกมึงไม่ทำความชอบธรรมให้กับกองทัพกองทัพเขาก็ตัดสินใจไม่ได้ ความชอบธรรมกูเคยพูดไปแล้วหลายคลิปว่ามึงต้องทำยังไงมึงรู้แต่อยู่ที่ว่าพวกมึงจะทำกันไหม มึงรู้ไหมว่าตอนเนี้ยกูไม่เคยคิดสนับสนุนให้ทหารยึดอำนาจเลยนะตอนนี้กูชักจะอยาก ล่ารายชื่อแล้วว่าใครอยากให้ทหารยึดอำนาจบ้าง กูชักจะอยากทำแล้ว แล้วกูเชื่อนะถ้ากูทำอ่ะมันมีคนเห็นด้วยกับกูแน่นอน กูฝากพวกมึงไว้แล้วกัน อย่าให้พวกกูต้อง หามพวกมึงจับแก้ผ้าพวกมึง ไล่เตะตกน้ำล่ะ หัดมองชีวิตคนอื่นมีค่ามั่งอย่ามองหาแต่ผลประโยชน์ตัวเอง ประเทศชาติกว่าจะได้มาเป็นประเทศไทยเขาสละเลือดสละเนื้อมาเท่าไหร่พวกมึงอ่ะเกิดมาสบายเลยมีที่ให้อยู่ หาแดกร่ำรวย แถมมึงยังคิดจะกบฏชาติกันด้วยเหรอวะ การที่มึงไม่ทำอะไรตอบโต้ใครเลยเนี่ย มันกูสำหรับกูคิดว่ามันไม่ต่างอะไรจากกบฏชาติหรอก ฝากไว้ด้วย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ